ไม่รู้งานอะไรเขามาจัดในห้างเลย อ๋อ นางแคระ โน่นโน่นโน่นไปโน่นเลยไม่รอ คน นี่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  นี่อะไรเนี่ยนอนแล้วเนี่ย ดูตัวใหญ่เลย โอ้ดูหน้าดูหน้า โอ้มีสวนด้วยนะครับ เธอเข้าไปเล่นได้ปะ <laughs>
เล่นอะไรคุณไม่เล่น
เข้าไปเล่นได้ปะ ฮะ อยากเล่น
อุ้ยโตแล้วอุ้ยนี่โตโตโต
มันคือตัวอีหยังฮะ มันคือตัวอีหยังเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะลีเมอร์เหรอไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะดูดูดูหน้าตาเหมือนคนเลย เนาะ
เนี่ยนะ
แล้วแล้วแล้วเนาะผ่านต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปเลย
ตัวนาคหรือเปล่า
ฮะ
มันคือนาคหรือเปล่า
มาคืนนาควะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
บีลีเวอร์บี จ้าเอ๋จ้าเอ๋
มันไม่สอดมือมาเลย ฮะเดินดูอื่นนะ
อุ้ยอุ้ยมาหมดเลยอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ น่ารัก เหมือนบีเวอร์อ่ะ
อืม
บีเวอร์ก็คือนาคนั่นแหละ
อันนี้เขาจัด ต้อนรับเทศกาลนี้มั้ง อะไรไฟกระพริบ
เม่น ใช่ไหมเม่นใช่ไหม
มันคือเม่นเหรอ
เม่น เม่นดิ
มันคือผัก
ขนมาไม่มาดูขนเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะไม้จิ้มฟันอ่ะ
มันคือผักหรือเปล่า
ขนเหมือนไม้จิ้มฟันเลย
ตัวนี้นะ
พวกตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้
อ๋อดูแล้วเหรอ
นอนแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย หนูพุกวะเนี่ย
ทำไมน้องนอนหมดทุกตัวเลยน้องหมดแรงแล้วเหรอ
อันนี้กระรอกบินตัวนี้
ดูนอนเด็กกันอีกสองตัวข้างใน
คือกระรอกบิน
โอ้โห มันทับกันตั้งหลายตัวข้างในอ่ะ
ฮะ
ดูข้างใน
อย่างอบอุ่นนะ
นี่มันนอน
แต่ดูตัวนี้ตัวนี้
มันนอน
อ๋อ หลับแบบ หลั
มันไม่โฟกัส
บแบบไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้ก็เป็นหมูรูทครับ กล้องผม อันนี้หิมะจริงปะเนี่ย น่าจะเป็น น้ำแข็งเฮ้ย อันนี้อะไร หิมะจริงเหรอ
หิมะปลอม
หิมะปลอม
ไม่รู้เขาทำอะไร
รอสัตว์ขั้วโลกเหนือฮะ
มันเอามือไว้อย่างเงี้ย
ไหน
เห็นอะไรมันปะ
เฮ้ยหลับปุ๋ยแล้ว
มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่ก็อยู่ข้างใน
โอ้ตัวนี้โคตรใหญ่เลย มันรู้อย่างไหมมันคืออะไร
ดูเล็บดิไม่รู้
มันคือเจ้าฮังลีไง
ฮังเลคืออะไร
ตอนที่เขาพูดทางมันชอบพูดอะไร XO อะ หรือเปล่า อืม โอ้ยนอนนอน <laughs> เธอมาดูดิ
คืน
หลับแล้วเนี่ย
ไป
ไปไหน
เคดูแมว
แมวไหน
กระต่ายยักษ์
เอาสักตัวปะ
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะที่มันเทศกาลงานอีสเตอร์อ่ะ
อืม
กระต่ายตาแดงน่ากลัว
ไม่มันเป็นสายพันธุ์มันหรือเปล่า
ไม่เอาเห็นตอนกลางคืนเราจะตกใจ
ไป นำตาม
มีเหนียงอ่ะน้องมีเหนียงนะคุณ น้องมีเหนียง เห็นปะ เหนียงมันพองออกมาข้างนอก
ไหนเหรอ
นั่นเลยเห็นปะสองตัวเลย
อืม มันอุดมสมบูรณ์ไหมวะ
ไม่ใช่ดูดูดูวะ
เดี๋ยวดู ไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่ง
โอ้ถ้าเลี้ยงตัวเท่านี้อ่ะ
ไปไปมันกลัวมันกลัวคุณ
เนี่ย
เฮ้ยเธอ เนี่ย
มันคืออะไรกวางเหรอ
กวาง กวางมั้ยกวาง
น้องเจ็บเหรอทำไมเขาน้องสีม่วงขนาด
ไม่รู้อ่ะเขาน่าจะทายาเป็นแผลมั้ง ฮะ
เห็นแมวแมว
อยากได้อย่างนะ
แมวแมว
จะได้แมว
รักมากเลยอ่ะ
คิดดีหรือยังอยากได้แมวอ่ะ ฮะ อืมอืม ทำไมมันเห่าเหมือนหมาคุณ
มันมีหมา
อ๋อมันมีหมา
ลูกของตัว
ไม่ต้องมาดูหรอกแมวเนี่ยดูแมวที่ห้องพี่ดีกว่า
ไอ้ดูฝั่งนั้นดิคุณ
อะไรวะ ฮะ
มันมองฝั่งนี้เล่นอะ
ดูแม่มันนะเนี่ยแม่มันเห็นไหมเนี่ย อ่ะ นี่
ไม่ใช่
เอาตัวนู่น
ไม่เอา
<laughs> เฮ้ อยากได้ตัวนู้นนะ
น้องอื้อเหรอ มันจะส่งกันไหมเนี่ย
เนี่ย ตัวนี้น่ารักเหรอ
มันเหมือนแมวที่เป็นเสือเลยอะตัวโน้นอะ
มีแต่กรงขังอ่ะนี่เหรอ นูบะ หลับแล้วตอนนี้หลับแล้วเด้อ อันนี้ล่ะพันธุ์อย่างเนี้ย
อุ้ยจำชื่อไม่ได้มันไม่ของปะ
ฮะ
ไม่ของหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ตัวยาวๆค่ะ
แต่มันชอบเล่นนะหูยาว
ว่าไงครับสนใจไหมครับ
ดูเอง
เอาไหม
ครับผม
ราคาลดได้จ้าสนใจไหมจ้า
ราคาลดได้แต่ห่อไม่เลี้ยง
ได้เลยถามมาได้เลยนะครับ
มันไม่ชัดอ่ะเธอ โอ้โห ไป
ไปหาของกินแล้ว
หาของกินกันดีกว่า เดี๋ยวรอ
ดูนู่นดูดู ดูทำหน้าทำไมมันทำหน้าเศร้าขนาด
เศร้าอะไรขนาดนั้นไอ้หนุ่ม เดี๋ยว ไปละไปหาของกินแล้ว เดี๋ยวดู มีคนน้อยหนึ่งอัตราครับ เธอ หันหน้ามาก่อนดิ น้อยเรื่องอะไร
พี่ไม่ตามใจเรื่องของกิน
ไป
2 วันติดเลย
ไปละ